ดีจ้า ดี FC ทุกคนเนาะค่ะนะ FC เก่า FC ใหม่กำลังมาเป็น FC ยายแดงกัน มาจ้ามา มื้อนี้ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่ดาวมันน้ำมันบ่ฮ้อนดีเนาะค่ะเนาะ ไข่ดาวแล้วก็สับปะรดค่ะ ลองซิมเบิ่งก่อนนะจ้ะ ผัดกะเพรากับผัดกะเพราไข่เนาะค่ะ ยังแถมไข่ดาวอีกไหมเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง มา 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 มากินยายแดงจ้ะ ยายแดงเอาพริกแห้งค่ะ พริกแห้งผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ เอาใช่ไหม พี่น้อง FC ได้อะไรกินค่ะ มาเลยจ้า กินข้าวกับยายแดงเด้อจ้าเด้อ เอิ้นเบิดทุกคนแล้ว FC เก่า FC ใหม่ กำลังมาเป็น FC ยายแดงเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามา แซ่บๆ นำกันจ้า ทีแรกว่าไปเอาหมูมาเนาะค่ะเนาะ เลยว่าเอาผัดกะเพราไข่เนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ทอดไข่แล้วก็เอามาผัดกะเพราค่ะ เอามาผัด นี่ยายแดงย้านเผ็ด ยายแดงก็เลยเฮ็ดอันไข่ดาวนำค่ะ ไข่ดาวมันเป็นไข่เก่าค่ะ มันเป๊ก พี่น้องได้อะไรกินค่ะ ยายแดงเอา บ่แม่นมันกะเพราหรอกค่ะ กะเพราใบยายแดงเนาะค่ะเนาะ เอาพริกหยวกใส่ น้ำแดงใส่ค่ะ เผ็ด เผ็ดอย่าบอกใครเลยค่ะ เรียกไว้ <coughs> ไม่ผัดแต่กะเพราเนาะค่ะเนาะ ก็เลยย้านเผ็ด เลยทอดไข่ใส่นำ เลยเป็นกะเพราไข่ ไข่ดาวค่ะ เผ็ดได้เรื่องค่ะ ขนาดตำบ่แหลกแล้วเนาะ พริก พอทุบๆๆ เอานี่นะคะ บ่ตำแหลกเนาะค่ะเนาะ เผ็ดเอาการอยู่ค่ะ ตั้งแต่ยายแดงกินข้าวกับพี่น้องแล้ว ยายแดงกินเผ็ดได้เนาะค่ะเนาะ มาเลยจ้า แต่ยายแดงกินมูมมาม <coughs> ยายแดงก็ขอโทษพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอะไรบ่ถูกบ่ต้อง ขอโทษพี่น้องไว้จ้ะ เผ็ดออกเรียงกันจ้ะ ถ้าผัดกะเพราบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บเด้อค่ะเด้อ บ่คิดไว้ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปซื้อหมู บ้านพี่น้องหนาวบ่จ้า บ้านยายแดงหนาวตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมาก็ 3-4 โมงเช้าก็ฮ้อนค่ะ พออยู่ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้ายายแดงไปตอบคำถามใครบ่ทัน บ่ทันได้ไปหาบ้านคนใดก็อย่าเพิ่งว่ายายแดงเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงไปให้เบิดเนาะค่ะเนาะ นึกว่าลืมเปิดไมค์ไหม บางครั้งยายแดงก็ลืมเปิดไมค์ค่ะ เลยบ่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ คลิปมันนะ แกะพริกออกค่ะ นี่กินพวกสมุนไพรเนี่ยค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว หนาวแล้ว รักษาสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อ โดยเฉพาะ FC อยู่ต่างประเทศ อยู่ยุโรปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหนาวหนาว เพิ่นว่าหิมะก็ตกแล้ว เป็นตาหนาวหลายเนาะค่ะเนาะ ขนาดเมืองไทยหนาวส่ำนี้ แถวยุโรปยังหนาวคักเนาะค่ะ หิมะก็ตกแล้ว ยายแดงหิวค่ะ ครับ ถ้ายายแดงไปบ่ทันก็ขอโทษไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อย่าเพิ่งลืมยายแดงเด้อจ้ะเด้อ FC ครับ ยายแดงกินอันนี้ นี่นะ อะไรก่อนนะ สับปะรดเนาะค่ะเนาะ คนไทยเขาเอิ้นสับปะรดค่ะ ทีนี้ทางภาคอีสานทางใต้ลงไปก็เอิ้นไอ้นัดเด้อ บ้านยายแดงเอิ้นขนาดเด้อค่ะเด้อ หวานอยู่ค่ะพี่น้อง หวานอยู่ เอามันคือเก่าเนาะ หนาวๆ ที่พี่น้อง ดูแลตัวเองดีเด้อจ้าเด้อ เสื้อกันหนาวหลายๆ ชั้นเนาะค่ะเนาะ หนาวค่ะ เฉพาะผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนะคะ แต่ดีโตนดีโตน แล้วก็ระวังโควิดด้วยจ้ะ มันบ่วิดคือซึมเนี่ย ยังก็บ่ค่อยเป็นดอกค่ะ แต่ว่าฉีดวัคซีนหลายแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ไว้ใจเนาะค่ะเนาะ ก็ดูแลให้ ฝากไว้พี่น้องว่าให้ดูแลคือเก่าเนาะค่ะ ใส่แมสใส่หยังก่อน เวลาออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่ให้ได้นาที ก็เป็น 10 แล้วค่ะ ของยายแดงก็จบไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พี่น้องเราโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้องเราเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ